เดี๋ยวเราต้องเอาของเล่นชิ้นเนี้ยไปเซอร์ไพรส์ไปโชว์พี่เจนซะหน่อย
เออขยับรถก่อนไหมล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูล้างจานเสร็จแล้วก็ไปได้เลย
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวพี่ไปเลย
ตกใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบ
แล้วเล่นอะไรไม่ดู
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่นาอีกแล้วนะคะที่ WICHU Channel บอกก่อนเลยว่าตอนนี้เรากำลังจะออกไปข้างนอกกันกับพี่เจนนะคะ แต่พอดีว่าเพิ่งจะทานข้าวกันเสร็จ แล้วพี่เจนก็ล้างจานอยู่หลังบ้าน พี่นาก็เลยระหว่างรอนั่งคิดขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ พี่นาเพิ่งจะสั่งของเล่นมาใหม่นี่ เดี๋ยวเราต้องเอาของเล่นชิ้นเนี้ยไปเซอร์ไพรส์ไปโชว์พี่เจนซะหน่อย แล้วก็ไปตามดูกันว่าพี่เจนอะจะมี react กับของเล่นพี่นาชิ้นนี้ยังไง จะชอบไม่ชอบเราไปตามดูเลยดีกว่าค่ะ ไม่ให้เสียเวลา แต่ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ WICHU Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวพี่เจนจะรู้ตัวก่อนไปเลย
A few moments later.
เจนเสร็จแล้วนะ
เลยนิดเดียว
โหนานจังอะ
เอาหลายใบเนาะ
โอ้กินกันนิดเดียวเองไม่ใช่หรอ
เราก็ต้องล้างให้มันสะอาดไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเราเอามากินต่อมันก็เป็นเชื้อโรคสกปรกอะสิ
อืมถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปรอนะ
รอไหน
รอข้างนอก
อ้าวทำไมไม่ออกไปพร้อมกันอะ
นี่ไงหน้าบ้าน
เออขยับรถก่อนไหมล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูล้างจานเสร็จแล้วก็ไปได้เลย
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวพี่ไปเลย
ตกใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบ
เป็นไรอะ
เล่นเล่นไม่ดูเลย สนุกมากมั้ง
อะไรน้องน่ารักจะตายเนี่ย
นิ้วซ้นเลยเมื่อกี้
ตกใจเหรอ
ก็มันตกใจก็หุ่มดูดิ
มันเป็นของเล่น
ก็รู้มันของเล่นมันตกใจ
กลัวอะไรเนี่ยเนี่ยน้องมันบังคับได้เนี่ยเนี่ยแค่นี้เองเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันบังคับได้อ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมลูกเออน่ะน่ะเห็นไหม
งูก็เหมือนกิ้งกือก็เหมือน
เอาแค่หยอกไม่คิดว่าจะไม่เห็นจะเหมือนจริงเลยดู
เจ็บนิ้วเท้าเลยนิ้วซ้นเลย เล่นไม่ดูเลย
ก็พี่ซื้อมาใหม่พี่อยากโชว์เจนไง
แล้วมาโชว์มาเล่นเลยตอนนี้
กลัวเหรอ
ตกใจ
เอาไม่คิดว่าจะตกใจน้องก็น่ารักดีนะสีแดงไม่เห็นจะเหมือนงู
ดูดิเนี่ย ดีแก้วจานไม่แตก
กระมังลงมาข้างล่างได้ไง
แล้วเล่นอะไรไม่ดูหืมเดี๋ยวเอาหม้อฟาดสักทีไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาหม้อฟาดสักทีไหมเนี่ย
ดีนะน้องไม่โดนอะไรอ่ะ
ยังจะห่วงมันอีกเนาะ ห่วงตัวเองก่อนไหม
มันสงสารน้องน้องน้องมีมือสู้เจนได้ไหมก็ไม่ได้เนี่ย
ไปเอายามานวดเท้าเลยนิ้วซ้นเลยเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกน้องยังไม่ทันได้ฉกเลย
ยังมีหน้ามาเล่นเล่น มาล้างจานต่อเองเลยเจ็บนิ้วเท้าเลยเนี่ย
ทุกคนไม่ทันได้เห็นพี่เจนตกใจเลยอะได้ยินแต่เสียงกะละมัง ไม่รู้ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ยตามดูกันที เจน
อะไรอีกเนี่ย
เป็นไรอะ
อะไรอีก
พี่ไม่คิดว่าหนูจะตกใจมันเป็นแค่ของเล่นมันไม่ใช่ของจริงไม่เห็นจะเหมือนของจริงเลย
เข้าใจไหมว่าคนมันกลัวอยู่แล้วแล้วไม่เห็นก็คือเข้าใจมาต่อให้ไม่ใช่ของเล่นเนี่ยอะไรมันเลื้อยมามันก็ต้องกระตกกระใจปะมันก็ต้องกระตกกระใจปะ
แล้วหนูมาทำไมต้องรุนแรงด้วยล่ะดีนะไม่โดนน้องอ่ะแล้วไม่
มันตกใจเข้าใจไหมว่าคนมันตกใจคนมันไม่ชอบแล้วปวดนิ้วเท้าและนิ้วซ้นเลยเนี่ย
หนูก็ไปล้างจานให้เสร็จจะได้ออกไปข้างนอกไป
ไปล้างเองเลย
เอาหนูล้างอยู่
หนูจะเปลี่ยนเสื้อเสื้อมันเปิดสไลด์เนี่ย
ทำไมต้องเป็นพี่ล่ะหนูล้างอ่ะวันเนี้ย
แล้วหาเล่นอะไรไม่ดูมันใช่เวลามาเล่นไหม
ไปออกไปพี่ไปรอที่รถหนูไปล้างจานนะ
ไม่ไปล้างจานต่อเลย
เอา
แล้วถ้าเมื่อกี้หนูลื่นหัวแตกทำยังไง
พี่ก็พาไปโรงพยาบาลดิไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้คิดง่ายเนาะไหนๆหนูก็จะเข้าโรงพยาบาลแล้วหนูก็ตีพี่หัวแตกไว้ที่คนเลยเอาไหม
หู ไม่เป็นไรเขามียาหม่องยาหม่องช่วยรักษาได้ทุกอย่างเขาเอายาหม่องทาก็หายแล้ว
เดี๋ยวเอาหม้อตีหัวให้
โอ้พี่ขอโทษนะถ้างั้นนะขอโทษนะที่ไปล้างจานต่อนะถ้างั้นเดี๋ยวเขาไปรอรถ
ไม่ไม่ล้างแล้วหนูเจ็บเท้า
หนูใช้มือล้างจานหนูไม่ได้ใช้เท้าล้างจาน
ก็มันยืนตลอดเท้ามันซ้นก็พูดอยู่นี่ไง
แล้วใครจะล้างสรุป
เอาก็ล้างเองสิ
แล้วใครจะขับรถ
ก็ขับเอง
แล้วพี่จะทำพร้อมกันสองอย่างไม่ได้นะ
ใช่เวลาเล่นไหมมันใช่ไหม จะไปไหม
อะไรเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเออเออโอ้อย่าโกรธนะแค่หยอกเฉยๆของเล่นเฉยๆเดี๋ยวพี่ไปล้างให้
จะไปไหม ไปจะไปไหนก็ไป
อืม
จะเปลี่ยนเสื้อ เล่นอะไรไม่ดู
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากตอนจบเหมือนเดิมโดนงอนแล้วก็ต้องมาล้างจานอีกแล้วอืมแค่แกล้งนิดๆหน่อยๆทำเป็นงอนอืมน้องงูก็ไม่เห็นจะน่ากลัวไม่เห็นจะเหมือนเลยเนาะทุกคนเนาะยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ WICHU Channel ด้วยนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเรามาตามต่อกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนติดตามอีกแค่นี้ละค่ะไปล้างจานแล้วบ๊ายบายให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวจริงๆ